สบายดีเนาะในคลิปนี้ข้าพเจ้าจะมาเว่าในเรื่องของเซ็กชั่นในภาษาพี p พี่เนาะเซกชันในภาษาพี p พี่เนาะมีคุณสมบัติในการส่งขาดตัวเปลี่ยนที่เราสร้างขึ้นจากเวเพจหนึ่งเนาะไปแสดงอีกหน้าเว็บเพจหนึ่งให้ได้เราสามารถติดตามและก็สอบผู้ใช้งานได้เนาะวันนี้เรามาลองเบิ้งในการใช้งานตัวจริงเนาะ ถ้าว่ามุมมองของการเขียนโปรแกรมตัวจริงเนาะในการใส่เซกชันเนี่ยแน่นอนมันต้องเอาไว้ในการเฮ็ดระบบล็อกอินล็อกเอาต่างๆเนาะยกตัวอย่างระบบล็อกอินแบบนี้ถา้าเขามีการป้อนข้อมูลยูเซอร์พาสเวิร์ดอย่างไปล็อกอินปุ๊บมันก็จะมาเก็บเซกชันในตัวเปลี่ยนเซกชันให้เนาว่าชื้อมม่ยั่งละฮซื้อมันยังเนาะนำสกุลมม่ยังอย่างนีมันก็มาเก็บไว เพื่อไปแสดงพ้นในนานอื่นถึงางบันเนียมาเบิ้งในการสร้างเซ็กชันเขาเนาะเขาจะมาลองสร้างเซ็กชันในตัวจริงเลยอยู่ในโปรเจกต์ของพีทพีเลสเซนตัวเก่าเขาเนาะบันนี้เขามาลองสร้างไฟล์ไหมเนาะซื้อไฟล์ว่าเซ็กชั่นนิวไฟล์เนาะใส่ว่า s e c t i o n p h p ทพีในที่นี้เขาก็มา ใส่ p h p เนาะ p h p ปึ๊บเอาจะมาเขียน section เนาะ section underscore start ตามด้วยวงเล็บแบบนี้เนาะเป็นการ start การเริ่มทำงานของ section เนาะในที่นี้เราก็มา echo หัวข้อกันเนาะ เหตุหนึ่งเหตุเหตุหนึ่งเนาะส่วา s e ็กซ์เปึ๊บอันนี้เป็นหัวข้อวันนี six ้เราลองมาทำการสร้างเนาะสร้างตัวเปลี่ยน ให้กับ section ของเราเนะมาในที่นี้เราจะมาเริ่มสร้างตัวเปี้ยนที่ว่าเก็บค่าของ section เราเราก็เริ่มเลยเนาะก็คือใส่ดอลลาร์ไส้เนาะแล้วตามด้วย section แลวเนียแล้วตามด้วยวงติกาตัวนี้เนาะวงนี่อย่างนี้สี่เรียม แล้วก็ใส่ตัวอยา่างข้าพเจ้าจะมาเก็บเก็บผู้ใช้ใช่นาะเก็บข้อมูลของผู้ใช้งานระบบของเ,าเนา section ที่หนึ่งก็คือเก็บ ID ให้กับผู้ใช้เก็บ ID นะวันนี้เอามาประกาศ section ที่สอง section ที่สองเราจะมาเก็บ name ซะเนาะหนะรือว่า user user name Username เาก็จะให้มันเท่ากับ Username เนาะก็คือสมมติว่า Username ของเขาเป็น Admin ซะเฮาจะมาประกาศ section ที่ซ่องกันเลย section ที่ซ่องก็จะเป็น name เฮาจะฮับค่าของผู้ใช้เนาะซื้อผู้ใช้ตัวอย่างว่าสมไซลาว เดฟเนาะอันนี้ก็จะเป็นซื่อของสมาชซิกเนะาะบันนี้เราอาจจะมีอีเมลเนาะเก็บอีเมล section เก็บอีเมลอ้าวอีเมลบันนี้เ,เท่ากับเ l า o w to deb gmail .com อันนี้ก็จะเป็นอ e ีเมลเฮาเอาซัมนี้กอนเนาะบัดนี้ในที่นี้ข้าพเจ้าจะมาเอ h o โคอีกตัวนึงเนาะเอ h o โคลิง link, ให้มันไปหน้าไม่เนาะเอ h o โคในที่นี้ข้าพเจ้าใส่แทนะ็กเเนาะแท็กแล้วจะใส่คำว่า Test, sections, right? test section นะ test section ทีนี้แล้วลิงก์ของเขา้าหัวใ hr e f เท่ากับเนาะเท่ากับเ u าใส่ลิง n k test section .php อันนี้เราต้องได้ไปสร้างหน้าตัวนี้เนาะหน้าใหาม่ก็คือ,อ test section ส่วนหน้าตัว เซสชันที่เราสร้างแล้วเนาะก็แล้วแล้วเนะาะบัดนี้เขามาสร้างอีกไฟล์หนึ่งก็คือ test section แล้วเขาก็จะเปิดแท็ก php เลยเนาะ php แล้วทำการ start เนาะเพื่อใส่งาน Section เขา section start <c oughs> start แล้วจำจุดเนาะ ในที่นี้ข้าพเจ้าคำเมกนก่อนเนาะการสะแดงเซกชั่นเนาะวันนี้เราจะมาใส่อีโคเนาะอีโคแท็กพรีเนาะแท็กพรี เปิดอยู่เทิงนะเนาะปิดอยู่ลุ่มเดี๋ยวอันนี้ครับเราจะเปิดแล้วปิดบัดน,นี้เราก็จะมาใสา่ print เน,นะน,นาะ print print a เดี๋ยวตามด้วยตัวเปลี่ยนเซกชั o n นะเนาะ section เสร็จแล้วจำจุดบัดน,นี้เหามาลองลั่นตัวนี้ได้เลยเนาะเราสามารถที่ทจะลั่นตัวนี้ได้เราลองเลยเนาะ จะลองการใส่กับพิมพ local ์ localhost slash ph php คิดต่อ lexion แล้วตามด้วยซื้อไฟล์เฮาออก section เนอะ section.php อันนี้เขาก็จะพิมพ์ตามซื้อไฟลนะ์เนอะ localhost แล้ว slash ph php เป็นซื้อโฟลเดอร์เนาะ php คิดต่อ lexion แล้วก็ตามด้วยซื้อไฟล์ของเฮานเนอก section.php กด Enter เราก็จะได้หน้า <Techn> ต <Pokémon> ัวน right ah ี y, ้ขึ้นมาเนาะก็คือหน้าสิ่งเส้นหน้าที no ่เราสร้างเซ่งเสนวันนี้เราลองกดคําว่า test session ปุ๊บเราสังเกตด้านเทิ่งมันก็จะแล่นไปที่หน้า test session เนาะหน้า test session แล้วมันจะแสดงข้อมูลที่เราได้จากการสร้างเซ่งเสนเนาะก็คือ id เท่ากับ1 username เท่ากับ admin name เท่ากับสมัยเนาะอ m a i l ก็จะได้อีเมลอันนี้เป็นข้อมูล ที่เฮาได้จากการเี่เาสร้างซิคเซนเนาะก็คือเฮาได้สร้างซิคเซนอยู่ในนี้่นมากระเจ้าข้อมูลที่เฮาได้จากซิคเซนเท่เาสร้างนี่ไปแสดงอยู่ในนานี้เนาะบัดน,นี้ข้าพเจ้าจะลอง Co p ป l ี n k นี่มาใส่ในนานั้นเนาะ c o อป l ี n k l i n ิงชั้นนึ่งข้าพเจ้าจใส่ อ่าข้าพเจ้าจะลองใส่เป็นมีซองลิงซะเนาะส่วนลิงที่หนึ่งนี่ข้าพเจ้ารยใส่ว่า text section ซะเนาะ text section บัดนี้ลิงที่ซนะนะนะองนี้ครับอาจารยใส่ว่า log out ซะเนะออาะ log out เอาใส่ว่า log out ันนี้จะมีล็อกอัลแล้วก็เซสชันเนาะถ้าเวลาเวลามันกดล็อกอัลปุ๊บมันจะทำการเคลียร์เซสชันออกแล้วจะให้มันกลับไปหน้าลักเนาะหน้าหน้าเซสชันเลยซะขา้าพเจ้าจะให้มันกลับไปหน้าเซสชันเลยเนาะเซสชัน go to เซสชัน อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในหน้าเชตของลองรีเฟงเนะาะรีเฟทมันก็จะมี go to section ไหนมันจะกลับไปนาหลก test section or าจะได้ section บัดนี้ logout อายังกดบ่ได้เนาะบัดนี้เราจะมาสร้างหน้าที่ว่าเอาไว้ logout หรือว่าเคลียร section เนาะเราจะมาพิมพ์ไฟล์ตัวนี้เนาะ copy จากนี้เลยก็ะไดเนาะแล้วก็มาสร้าง new file แล้วใส่ชื่อว่า l o g o u t p h p ก่อนที่เาจะล็อกอัเนาะเขาต้องใส่ภาษา p h p ก่อนเนาะแล้วทำการ start section ก่อน section start แบบนี้ก่อนเพราะว่าเขาต้องได้เริ่มทำงานของ section ก่อนเนาะให้มันให้มันทำงานก่อนแล้วจึงแล้วจึงเคลียร์เนาะหรือว่า uh, destroy เนาะ หรือว่าเ้าจะคอมเมนต์ไว้นี่เนาะก็คือออกละบ๊อบเนาะวันนี้เราก็จะมาใส่เซ็กช,ชั่นเนาะเซ็กช,ชั่นเดรสทอยตัวนี้นจะเป็นการเคลีย์เนาะเซ็กชั่น บัดน,นี้หลังจากที่ว่าเฮาเคลียร์เซกชั่นนี่เฮาจะให้มันไปใส่เนาะข้าพเจ้าจะลองให้มันไปห้าหนาน่ารักะเนาะหน้าหน้าสร้าง,งเซกชั่นซะจ้อให้มันกลับไปหน้าเทสเซกชั่นตัวนี้เนาะข้าพเจ้าจะพิมพ์คําว่า location เนาะ location 2องจำแล้วใส่ชื่อเทส session. php แบบนี้บัดน ouais. ี้เรามาลองเลยเนาะลองใส่งานตัวจริงเอหอลองกลับไปนาลักก่อนนาที่ว่าเหอสร้างเซส i o นอยู่นี่เนาะหลังจากนั้นหอกดคำว่า test session ปุ๊บมันก็จะได้ข้อมูลที่หอสร้างจากที่หอการเที่หาสร้างเซส i o นมาเนาะมันจะได้ข้อมูลพวกนี้แล้วหาลอง go หรือว่า logout เลยเนาะ ออกจากระบบปึ๊บเขาสังเกตข้อมูลที่เราได้จากที่เราสร้างเซกชันเนาะมันก็จะหายไปเนาะคือมันลางมัดข้อมูลจากที่การที่เขาสร้างมันก็จะลางมดเนาะเขาอยากสร้างไม่กากลับไปนารักเนาะหรือว่านาะที่ว่าการสร้างปึ๊บแล้วลองเทสไม่มันก็จะได้ข้อมูลคือเก่าถ้าเขาล็อกเอาปึ๊บมันก็จะลบทุกอย่างออกไปเนาะ บันนี้เฮามาเบิ้งในกรณีที่เขาอยากจะโซ่เนาะอยากจะโซ่ซื้อตัวจริงเนาะโซ่แท้เลยเนาะบันนี้ mm hmm. เขาบ่ายากใส่คำว่าดีบักตัวนี้หรือว่าปรินอ o า t เนาะเขาคอมเมนต์ไว้ mm hmm. ก็เพียงที่เขาใส่ e อเอ็ e e <cho" S 1> กคเ e นาะ,ะตัวอย่างคาพเจ้าจะเอ็กโคเอคแล้วก็สามารถที่ว่าเอ็กคตามนี้เลยเนาะแต่ยางข้าพเจ้าอยากให้มันออก user name เนี่ยเนาะอยาก echo user name เขียนเอาได้ก็คือ echo แล้วตามด้วยเนาะ echo ตามด้วย section เนาะ section แตตามด้วยเขาจะให้มันออกยังเขาอยากให้มัน so user name เขาก็สามารถใส่ user name อยู่นี่เนาะ user name อยู่นี่เขาก็ตามด้วย user name เขาลองลั่นบ้างกันนี่ ลองลันปุ๊บเหาสังเกตมองก็จะออกแอดมินเนาะแอดมินเท้าอยากให้มันโซซื้อเลยเช่นอะไรเฮากับเพียงแต่เดี๋ยวข้าพเจ้าจะเพิ่มเอ็กโคตัวนึงอีกเนาะก็คือเอ็กโคบีอาร์ซะให้มันมีการลงแชวก่อนแท็กบีอาร์เนาะบีอาร์ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปลงลุ่มพี่เราให้มีลงแถวอีกบัดน,นี้เอาจะมาเปลี่ยนยู่นี้เป็น name นบ้างเนาะเปลี่ยน name นปิ๊บเวลาเขาลัล่นดีเฟชมันก็จะออกซื้อเฮาเนะ admin พ้อแบบนี้อันนี้มันคือเป็นจงังซี่เฮาลองใส่ bi อยู่ทานเทิง่งได้เนาะมันคือออกมันยู่งยากอันออเนี้ย เาสังเกตง่ายๆวันนี้มันจะออกว่าแอดมินเนาะสมไซเราทุเดฟอันนี้ก็จะเป็นการทีว่าเอาไว้ไปโซ่จะยังมีการล็อกอินเข้าไปปุ๊บเวลาเขาอยากแสดงซื้อผู้ที่ว่าล็อกอินเขาระบบนเนาะเขาก็เพียงแต่ Echo Section Username เนมาะมันก็จะดึงซื้อที่ว่าเขาสร้างเนาะก็คือซื้อแอดมินพวกนี้มันก็จะดึงจากฐานข้อมูลเขามาเนาะไปเก็บไปใน section ของ u s e r แล้วเาเวลาอยากแสดงเหาก็เพียงแต่แสดง Echo s e c ซ i o n User ุ๊บมันก็จะดึงแ so, อ m i n นโซยู่ในหน้าเว็บเาเนาอ,อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการไปใส่งานตัวจริงของการใส่ s ซ็กเซนเนาะตัวอย่างเขาจะออกระบบปึ๊บมันก็จะเอเอเลอเขาสังเกตง่ายเวลามันออกระบบมันก็จะเออเลอรเนาะเพราะว่ามันบุหุจากหยุดเซอร์เเพราะว่าเขาได้เคลียออกแล้วเนาะเราได้ออกระบบแล้วมันก็จะซอกหา ตัวเปลี่ยนที่ว่าเนมหรือว่ายูสเซอร์เนมเนี่ยบ่เห็นเนาะก็คือตัวเปลี่ยนตัวนี้ยูสเซอร์เนมมันเป็นยังยูสเซอร์เนมมันซอกบ่เห็นเพราะว่าทับอิดมันมีเนาะเพราะว่าเขาได้สร้างเซ็กซ์เซนอยู่นี่เขาเทสปุ๊บมันจะมีแอดมินสมใส่เวลาออกระบบปุ๊บมันก็จะเด้งว่าโบเจอพวกนี้ก็คือเขาได้ออกจากระบบเป็นเชียบห้อยแล้วเนาะมาฮอดน,นี้เนาะข้าพเจ้าก็จะมาจบเพียงเท่าน,นี้เนาะกับการนำใส่เซ็กชัเนในภาษา PHP เนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการไปเฮ็ดระบบล็อกอินล็อกอาาวในอนาคตเนาะขอขอบใจ